กลับมาสวยมา Jinx กันต่อกับก๊วนป่วนรวมพลคน Jinx ชาย ซึ่งในตอนนี้ในตารางความ Jinx ก็ไม่มีใครสวยเท่าดีเจดอสของเราเหงาเหงาใครก็ได้มาสวยเป็นเพื่อนพิธีกรเจ้าบ้านของเราหน่อยเถอะมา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 
เอาละครับ มาดูบทลงโทษครับ
ไข้เลือดออก
ไข่เลือดออก
ไข้เลือดออกครับ
ไข่หรือไข้ฮะ
ไข้เลือดออกครับ
โอ้ยนี่มันชื่อบทลงโทษหรือว่าชื่อโรคภัยไข้เจ็บกันแน่เนี่ย Jinx แมน
ไข้เลือดออกแสดงว่าเกี่ยวกับอะไรฮะลองทายมาดู
ผมว่าต้องเป็นเกมอะไรที่มันเลอะเลอะเทอะอีกแล้วใช่ไหมฮะ
ยุงอะไรอย่างงี้
เกี่ยวกับยุงเกี่ยวกับเลอะเลอะเปอะเปอะเป็นเลือดเลือดนี่เหรอเรื่องนี้
น่าจะแบบเอาเลือดราดแล้วให้ไปโดนยุงดูด
เพ้อเจ้อมาก เขาเป็นคนแบบนี้เขาเป็นคนแบบถ้าไม่มีคุณเป้อยู่ด้วยเนี่ยเขาคุยคนเดียว จริงๆเขาคุยอยู่คนเดียวจริงๆคนเนี้ยมาดูดีกว่าครับว่าคำสั่งของเราฮะคืออะไร
เลือกถ่านคนละ1คู่และเอาถ่านใส่ในไม้ตียุง
แม่สำหรับคำสั่งนี้ใครที่เป็นคนไม่เอาถ่านก็จะกลายเป็นคนเอาถ่านในพริบตาเพราะต้องเอาถ่านใส่ในไม้ตียุง
ตอนนี้มีถ่านทั้งหมด
เลือดไหลรอด
6 คู่ด้วยกันงั้นเดี๋ยวเราลองเลือกแล้วกันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว1 2แล้วครับ
3ครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยจะเลือกกันไหนก็ตามสบายและเมื่อเลือกเสร็จแล้วก็ต้องใส่ถ่านในไม้ตียุงแต่เอ๊ะนี่บทลงโทษไข้เลือดออกไม่อยากจะเห็นมียุงให้ตีสักตัวงั้นเอานิ้วแหย่เข้าไปแทนยุงกันละกัน <laughs> งานนี้ใครจะโดนบทลงโทษจากไข้เลือดออกก็ต้องไปดู
อะไรฮะอะไรฮะลองครับดีเจเด
รอดครับ
รอดดีเจเดรอดคุณน้ำแข็งฮะคุณน้ำแข็งกดด้วยนะครับ
มือสั่นครับมือสั่น
เซ็นเซอร์ไปเมื่อกี้เขาพูดคำว่าตุ๊กตานะครับผม
กดหรือยังกดหรือยัง
เอารอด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 โอเคคุณน้ำแข็งรอดนะครับ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วหลังจากที่น้ำแข็งรอดจากการโดนช็อตทำให้ความตื่นเต้นความหวาดเสียวได้ตกมาอยู่ที่หนุ่มจ๊ะเป็นคนต่อไป
ติดเหรอ
โอ้ยอย่าเพิ่งรีบตกใจไปหนุ่มจ๊ะยังไม่ทันเอานิ้วแหย่เข้าไปก็จะกลัวซะและไม่แน่คุณอาจจะไม่สวยเหมือนกับที่คุณคิดก็ได้ โถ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 พนมมีไฟแต่เสียดายไม่มีความโชคดีจึงทำให้โดนไฟช็อตไปแบบเต็มเต็มโอ้ยน่าสงสารงั้นเดี๋ยวเราไปดูหนุ่มเป้กันต่อดีกว่าว่าจะสวยหรือจะรอดกันแน่
ชิวเลยอ่ะ
นี่นะฮะ
กดหรือยังกดหรือยัง
กดแล้วเนี่ยไม่มีเลยเลย
เป๊ะกลางหัวละฮาเลย โอ้ยฮาเลยนะ
โอ้โห
ชัดแล้ว ชัดแล้ว
มาแล้วเสียงแบบเสียงยุงบินข้างหูเลยเมื่อกี้
อุ้ยตายไหวกรีดผู้ชายอะไรกันยังไม่ทันเอานิ้วแหย่เข้าไปในไม้ตียุงก็ถึงกับเสียวละแต่อย่าเพิ่งรีบตกใจไปเลยหนุ่มทอมอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนกับรายการ The Jinx กวนป่วนซ่า เฮ้ยสำหรับบทลงโทษไข้เลือดออกไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนซวยไปถึง2คนด้วยกันแล้วคนที่เหลืออย่างดีเจดอสเนี่ยจะผ่านบทลงโทษไปได้หรือไม่ก็ต้องไปลุ้นกันเอง
โชว์ให้ดูนะฮะว่าพี่ดอสไม่กลัว
มันไม่มีพี่
เฮ้ยมันเสียว
ค้าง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 เชิญเชิญเชิญ
พอแล้วโอเคแล้วคนที่จริงนะฮะก็คือคุณทอมแล้วคุณจ้านะครับ ทำความรู้สึกดีกว่า ทำความรู้สึกดีกว่า
ท้าทายครับแต่ว่ายังเฉยๆเลย
เอาไปอีกรอบไหม
เอาคุณทอมครับเป็นไงฮะคุณทอมครับ
ก็ทีแรกนึกว่ามันไม่มีแต่มันก็ตอนหลังก็โดนแล้วแต่ว่ามันขามันอ่อนไม่ค่อยแรงมาก
แต่พอแป๊ะจริงนี่เขาเฉยมากเขานิ่งมากเลยนะ
คือจริงนิ้วเนี่ยตายหมดแล้ว
จริงชาทั้งแขนแล้วไม่รู้สึก
ต้องขอบอกว่าบทลงโทษไข้เลือดออกเนี่ยทำเอาหนุ่มจ๊ะกับหนุ่มทอมจำชื่อนี้ได้ไปอีกนานและที่น่าจะจำไปอีกอย่างก็คือความสวยในตารางนั่นเองดูดิ
มาดูที่เกมต่อไปดีกว่าบทลงโทษคืออะไรครับจิงแมน
ปลอดโปร่ง
เฮ้ยนี่มันชื่อบทลงโทษอะไรกันเนี่ยทำไมฟังดูแล้วสบายสบายจังเลยจิงส์แมน
น่าจะเกี่ยวกับอะไรครับคุณเป้
ถอดเลยไหมฮะถอดเสื้อผ้าเลยไหม
อ๋อถอดเสื้อผ้าจะได้ปลอดโปร่งน่าจะประมาณนั้นอ่ะคุณทอมคิดว่า
จะเป็นอะไรสูดดมอะไรอย่างนี้
เกี่ยวกับการดมกลิ่น
คิดเหมือนเขาน่าจะแบบเกี่ยวอะไรแบบโล่งๆปอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เกี่ยวแสดงว่าต้องเกี่ยวกับการดมกลิ่นหรือว่าไม่ก็เกี่ยวกับการแบบว่าทำให้เราสบายขึ้นอ่ะเดี๋ยวมาดูคำสั่งดีกว่าครับ
ล้วงลูกบอลคนละหนึ่งลูก
พร้อมกันแล้วหรือยังที่จะเลือกลูกบอลแล้วจะเลือกไปเพื่ออะไรกันล่ะก็เพื่อหาคนสวยไงเอ้าเชิญเลือกกันให้ตามสบายเลยจ้า
มากสุดน้อยสุด
อาจจะไม่เกี่ยวกับลูกก็ได้
ท้ายเตรียมตัว
มันอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้
อาจจะแบบการทำท่าให้ถือมือขวา
ก้าวหรือเปล่า
ใครล้วงมือซ้ายโดนอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่
เอาละครับมีครบทุกหมายเลขเลยนะฮะ1 ถึง 6พอดีนะครับผม
ยังไม่รู้ว่ายังไงจิงแมนครับ
มาดูครับคนที่จิงส์ก็คือ
จิงแมนทอยลูกเต๋าออกเลขไหนเลขนั้นจิงพระเจ้าช่วย5มันยากสุดบวกแค่นี้
และจิงแมนเป็นคนทอยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
มาแล้วมาแล้วกับการทายลูกเต๋าเพื่อหาคนสวยแล้วเลขที่จิงส์แมนทอยลูกเต๋าได้ก็คือ อ โอ้โห นี่เป็นเรื่องโกหกหรือว่าเป็นเพราะเลข6กันแน่เนี่ย ที่ทำให้ดีเจเดย์ต้องมาซวยเพราะน้ำมือของ Jinx Man แล้วคนซวยเขาจะต้องปฏิบัติตัวยังไงล่ะ ก็ปฏิบัติตามบทลงโทษต่อไปนั่นเอง
คนจิงไปล้างจมูกให้โล่งหน่อยไหม
เมื่อเห็นอุปกรณ์ของบทลงโทษเข้าไป ก็อย่าเพิ่งรีบตกใจไป เพราะมันคือสลิงอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้สำหรับล้างจมูกของผู้ที่เป็นไซนัส แต่เอ๊ะดีเจเดย์ไม่ได้เป็นไซนัสซะหน่อย แล้วจะล้างกันทำไมเนี่ย ก็เอามาล้างความสวยให้กับดีเจเดย์ไงชัดไหมล่ะ
และน้ำที่เห็นนี้นะครับเป็นน้ำที่ใช้ในทางการแพทย์นั่นเอง
ครับผม ใช่ครับ
เป็นน้ำเกลือนะฮะ
อันนี้จะบอกอย่างหนึ่งว่าการทำเนี่ยต้องมีคนช่วยครับ
ไม่ต้องการคนช่วยครับไม่ต้องการคนช่วย
แม่บทลงโทษปลอดโปร่งนี้ทำเอาดีเจเดย์หัวฟูของเราอาการไม่ค่อยจะปลอดโปร่งสักเท่าไหร่แต่เชื่อผมงานนี้รับรองปลอดโปร่งอย่างแน่นอน
เอาครับเริ่มครับ
นั่นแหละต้องล้างอย่างนี้ครับดันแล้วสั่งไปด้วย
เอาผมให้ดีเจเดย์ด้วยนะฮะ โอ้ยผมทำไม่ได้จริงๆรู้สึกไงครับ
ครับก็อันนี้มันไม่มีอะไรแย่เลยเพราะมันเป็น
ทางการแพทย์ด้วย
ทางการแพทย์แต่ตอนนี้
ดีด้วย
จมูกและเสียงไปเลย
ต้องขอบอกว่าบทลงโทษปลอดโปร่งทำเอาดีเจเดย์ของเราสบายปลอดโปร่งสมกับชื่อบทลงโทษซีจริงๆแถมได้ความสวยเพิ่มในตารางอีกหนึ่ง Jinx ไหนๆก็สบายกันไปแล้วเดี๋ยวไปพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมา Jinx กันต่อนะครับ